ทีนี้นะคะมาติดตามเรื่องนี้ค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็ได้มีการเปิดงานกินผักอิ่มบุญเทศบาลตำบลท้ายเมืองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยได้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพลดการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือว่า เอ็น ซี ดี ค่ะ เมื่อวันที่ เก้า ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ นายเดชอิศข้าวทองนะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็เป็นประธานลั่นกลองค่ะ เปิดงานกินผักอิ่มบุญเทศบาลตำบลท้ายเมืองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บริเวณลาดท้ายเมืองอำเภอท้ายเมืองค่ะ โดยมีนายสุพจน์รอดเรืองณน้องคายผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา นางสาวนิรนิรชาบัณฑิตชาตินะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา มีนายอำเภอท้ายเมืองนายกอบจพังงา นายกเทศมนตรีตำบลท้ายเมือง ตลอดจนส่วนราชการภาคเอกชนและก็ประชาชนนักท่องเที่ยวมาเข้าร่วมงานกันจำนวนมากค่ะ
ครับ
สำหรับงานนี้เนี่ยค่ะก็จัดขึ้นโดยเทศบาลตำบลท้ายเมืองค่ะรวมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาเพื่อเป็นการอนุรักษ์ประเพณีท้องถิ่นค่ะแล้วก็เพื่อเชิญชวนให้ประชาชนเนี่ยมารวมกันถือศีลกินผักลดละเลิกอบายมุขทางปวงนั่นเองค่ะ
ครับ ครับโดยในงานนะครับมีผู้ประกอบการร้านค้าออกบูธอาหารเจนะครับด้วยการทำบุญเก้าบาทนับร้อยบูธครับเพื่อประชาชนและนักท่องเที่ยวได้รับประทานอาหารเจอย่างทั่วถึงอีกทางยังมีการแสดงวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นอันเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ทางด้านของนายเดชอิศนะครับรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขในเกกบอกว่าการรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพเป็นพฤติกรรมสุขภาพที่เหมาะสมสามารถช่วยป้องกันและแก้ไขปัญหาโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะครับหรือว่า เอ็น ซี ดี เช่นโรคอ้วนโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตนะครับไขมันในโลหิตสูงซึ่งเป็นปัญหาสำคัญของระบบสาธารณสุขของประเทศไทยในปัจจุบัน โดยการจัดงานครั้งนี้นะครับนอกจากช่วยให้คนไทยห่างไกลจากโรคและสุขภาพแล้วตามนโยบายกระทรวงสาธารณสุขแล้วนะครับยังช่วยสืบสานประเพณีอันดีงามให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายอีกทางเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพกระตุ้นเศรษฐกิจให้จังหวัดพังงาและก็พี่น้องประชาชนมีรายได้เพิ่มมากขึ้นอีกด้วยนะครับนะหาดใหญ่ที่จังหวัดพังงาครับ
อืม ได้บุญได้สุขภาพกันด้วยค่ะ
อืม